เลยค่ะก็จะมารีวิวพวกสกุชชี่ที่ เราไปซื้อมานะ ไม่ได้ขายนะ ก็มีอันนี้เราไปซื้อมาอีกนะ ก็แป๊บนึงนะคะ พอดีว่าแบตหมด เสียงอัดดังมาก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็อันนี้ซื้อเมื่อวานนะ สโลมากเลยอันนี้ซื้อเมื่อวาน ละ25 บาท เราลงในอินสตาแกรมนะแต่วันนี้อาจจะไม่ได้ลงอันนี้นะคะ อาจจะลงแค่ใน YouTube อันนี้นะคะ เราซื้อมา 25 บาทนะ ซื้อเมื่อวาน ดีมาก อันนี้ซื้อวันนี้นะ สโลมาก มันแบบ ชอบมาก 25 บาทร้านเดียวกัน แต่ว่าเราซื้อคนละวัน มีไส้ไหลแถมยังสโลอีกด้วย นี่นะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ เรารอดูว่าเราจะปล่อยเมื่อไหร่นะ มันก็มาดูอันนี้กันเลย อันนี้เราซื้อเป็น คงเห็นแล้วเนาะ ซื้อแค่อย่างเดียวแต่ถุงเบลเลอร์เลย เป็นชินนามอนนะคะ เป็นอันนี้ชินนามอนนะ แต่ยังไม่ได้เปิดดูข้างใน อุ้ยน่ารักมาก ยังไม่ได้เปิดดูข้างในจริงๆ น่ารักมาก เราซื้อมาแค่เล่ม ไม่กี่บาทเองนะ 2 บาทเอง ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบมากซินนามอน เราแกะ ออกก่อนเพราะว่า แล้วก็ไม่มีของอะไรอีก เมื่อกี้นี้ลืมไป เราซื้อจากเพื่อนนะเพื่อนเราเอามาขาย มันไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้ารู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ เป็นอันเนี้ยเดี๋ยวเราแกะให้ดู เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกัน แต่คือมันน่ารักมาก ก็เรามาขาย5 บาทเองนะ เราก็เลยซื้อมาลองดู แล้วก็เห็นว่าสวย แล้วก็ เลยซื้อมาเลย ก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไร ไว้ทำอะไร ถ้าใครมีก็ อย่าลืมบอกกันด้วยนะ เป็นอันนี้นะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ถ้ารู้ช่วยบอกทีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานนะ เพราะว่าเอามาเก็บเป็นคอลเลกชันไม่ได้ไง เพราะว่าต้องเอามาใช้งาน ไม่นี่ผม น่ารักมาก โอ้ย ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งนะ นี่อะไรดีกว่า นี่ บิล ค่าซินนามอน ยาวมาก เมื่อกี้อะไรไม่รู้ขึ้นมา ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ